สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อาอ้อยพาคุณยายมาเช็คเข่านะคะ หลังจากล้มมา บัดนี้มาเช็คหัวเข่า หมอว่าเข่าเสื่อมว่าซั้น มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าเพิ่นก็เลยนัดมาเช็คเข่าเบิ่งค่ะว่าสิเป็นจั่งใด แต่หมอก็ถามคุณยายอยู่ว่าสิผ่าบ่ ยายบอกบอกว่าบ่ผ่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้มาเช็คอีกเทื่อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนี้ท่าคุณหมออยู่ค่ะพี่น้อง ท่าคุณหมออยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณยายนะคะ เดี๋ยวให้คุณยายท่าหมอก่อนค่ะ หมอยังบ่มาจ้ะ เข่าก็ยังบวมอยู่ค่ะ เนี่ยนั่งท่าอยู่เนี่ยกับอาอ้อยนะคะ มื้อนี้ภารกิจอาอ้อยก็คือพาแม่มาหาหมอนะคะ เดี๋ยวให้คุณยายนั่งท่าหมอไปก่อนเด้อจ้าเด้อ น้องคุณยายก็ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ทหารกำลังเข็นมา แม่ไปถ่ายอยู่ข้างหน้าเลยนะ จ้ะ
หาอยู่ไสครับ
หน้าตรงยา
หน้าห้องยา
จ้ะหน้านั่นแหละเดี๋ยวพี่พาเราไป อันนี้ครับผมจะพาคุณยายไปเอายาแล้วจ้ะวันนี้ถ่าอยู่หน้าห้องยาเด้อพี่น้องคนหลายหลายอยู่ข้างในนะคะ มันสิอัดแอร์กันโพด ต้องเว้นระยะห่างในการ อยู่โรงพยาบาลนะคะ จะโล่งๆอาอ้อยก็ยืนอยู่นี่ท่าเพิ่นเรียกชื่อคุณยายค่ะ คุณยายก็จะนั่งท่ายาเสร็จภารกิจแล้วค่ะพี่น้อง ขาไม่เป็นไร เพิ่นบอกว่าอักเสบซื่อๆ มันอักเสบค่ะที่เพิ่นล้มนะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีพี่น้อง